เรียนท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่านนายกเปรมฤดีชาโพนสประธานในพิธีที่เคารพ ส่วนเกี่ยวข้องรู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณท่านนายกเปรมฤดีชาโพนส ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมพัฒนาคณะกรรมการชุมชนในวันนี้ เทศบาลนครพิษณุโลกโดยกองสวัสดิการสังคมได้จัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนที่ดำรงตำแหน่งครบวาระ ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบเทศบาลนครพิษณุโลก ว่าด้วยการจัดตั้งและการดำเนินงาน ของคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก พุทธศักราช 2552
ชุมชนคลองมหาดไทยครับคุณสมนึกเกตแก้วครับ ชุมชนธรรมจักรพัฒนาครับคุณบัญญัติ ร้อยตรีสุขุมรัตนมงคลครับ ชุมชนพญาเสือคุณโกศินทร์ศรีสุพรรณครับ
ตรงนี้ค่ะ
ชุมชนเสรีราชพัฒนาคุณทวายจันทเรศครับ
ตรงนี้นะคะ
ชุมชนวัดเจดีย์ยอดทองคุณเกชา
ตรงนี้ค่ะ
ดาบุญเกิดครับ
ตรงนี้ค่ะ
กัลยาคุณสำราญทองผลึกครับ ชุมชนตาลเดี่ยวคุณพัฒนพงศ์โตอุ่นเพชรครับ
ตรงนี้ค่ะคุณลุง
ชุมชนวิเศษชัยชาญครับคุณเฉลิมบัวศรีครับ ชุมชนเสือทิมครับคุณสุนิสากำไร ชุมชนพระองค์ดำคุณวรรณามาคณะครับ วรเทพ คุณตีวิโรจน์วานิชครับ ชุมชนบ้านคลองพัฒนาครับคุณมารวยพฤกษวรรณครับ ชุมชนวัดจันทร์ตะวันตกครับคุณบัว ชุมชนประชาอุทิศ คุณเวียงชัยใจจันแจ่มแจ้งครับไปครับ ชุมชนสะสองห้องร้อยเอกสนองคุณเทพารัตน์ คุณไพศาลพวงมาลีครับศรีอรุณนิรันดร์ครับ
สภาเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านรองปลัดเทศบาลท่านหัวหน้าส่วนการงานของเทศบาลตลอดจนท่านคณะกรรมการ ในการที่ท่านเสียสละนะคะอุทิศกายใจให้กับชุมชนและสังคมของท่านในวันนี้ในการเสียสละเพื่อมาเป็นคณะกรรมการ ชุมชน บางคนก็มาทั้งจากการเลือกตั้งบางคนก็มาจากการที่ว่าขอร้องให้มาเพราะไม่มีคนอาสาก็หลากหลายนั่นก็คือความตั้งใจที่ท่านได้เสียสละทุ่มเทให้กับบ้านเมืองนายกถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เรามีประชาชนที่จะมามีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมืองของเราทีนี้ชุมชนหมดแล้วเนี่ยเทศบาลกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการเนี่ยจะมีการซึ่งมีหน้าที่ดูแลสวัสดิการต่างๆในชุมชน มาขอบคุณที่ท่านได้เสียสละเลือกตั้ง กันอย่างแบบว่าเอาจริงเอานะจิตใจท่านยังงดงามประมาณนี้มีได้9คน มันมีได้9คนแต่จริงๆอยากเรียนอย่างนี้นะคะว่ายิ่งคนมาทำงานทำไมต้องมีคณะกรรมการชุมชนอภิบาลนะคะเทศบาลเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดของมันเพราะนั้นเทศบาลเมื่อก่อนก็จะมี149ของตัวเองเนี่ยดูแลตัวเองต้องมี12ถามว่า แล้วตำบลต่างๆเล็กเขาก็ไม่ให้รัฐบาลเองก็ไม่ได้มอบเป็นเทศบาลแล้วเนี่ยต้องไม่นั้น149เทศบาลเดิมเนี่ยไม่อยู่กรุงเทพก็ดูแลเราไม่การปกครองของประเทศอย่างพลิกโฉม นั่นคือการเกิดขึ้นของอปท.ทั่วประเทศนั่นเองเมื่อ10 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มันแค่ตัวเองบ้างก็หมายความว่าเรียกร้องจากรัฐบาลว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คุณต้องแบ่งเงินให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเพื่อองค์กรปกครองท้องถิ่นจะได้มาดูแลประชาชนของเขาเองเรื่องสิ่งแวดล้อมได้รับการดูแลหมดนั่นก็เพราะว่าเมื่อก่อนโครงสร้างของผู้ว่าก็ พูดถึงจะเป็นการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ได้มันต้องมีประชาชนมีส่วน เทศบาลอย่างเรานี่ ไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันก็ไม่มีปัญหาไง แต่ว่าอบต.อื่นเทศบาลตำบลอื่นเนี่ย มันมีโครงสร้างของชุมชนของมันคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน วันนี้กฎหมายไปเขียนว่าถ้าเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วให้เขายกเลิก กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือให้อยู่เท่านั้นปีเท่านี้ปีแล้วให้สถานภาพของกำนันผู้ใหญ่บ้านมันหายไป ก็เกิดความขัดแย้งกันระหว่างอบต.หรือว่าอปท.ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะคะซึ่งก็ตอนนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านต่อ แล้วก็ ท้องถิ่นใดที่เป็นเทศบาล